สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววจีนันท์มานะหารค่ะ
และดิฉันนางสาวรสคนอนันต์เต่า วันนี้พวกเราจะนำพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนชัยชุมพลวิทยากันค่ะ
โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบแปด ไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ในปัจจุบันมีข้าราชการครูทั้งหมด สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และนักเรียนจำนวนทั้งหมด สองร้อยเก้า คน โดยมีดอกเตอร์ช่อผกาผลพิญโยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
เขตพื้นที่บริการมีทั้งหมด หก หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านเต่า หมู่ที่ หนึ่ง บ้านเต่าใต้ หมู่ที่ สิบสาม บ้านแสนสำราญ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหินลาด หมู่ที่ สอง บ้านดอนดู่ หมู่ที่ ห้า และบ้านดอนมะเกลือ หมู่ที่ สาม อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักก็คือ การเกษตร ทำไร่ ทำนา เนื่องจากเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประเพณีและศิลปวัฒนธรรมที่รู้จักกันทั่วไปก็คือ ประเพณีการทำบุญในวันต่างๆ เช่น ประเพณีวันสำคัญทางศาสนา และบุญข้าวประดับดิน เป็นต้นค่ะ สถานะทางครอบครัวส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ครอบครัวแหว่งกลาง นักเรียนจะอาศัยอยู่กับญาติผู้ใหญ่ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย คำขวัญของโรงเรียน วิชาการดี มีวินัย พร้อมใจพัฒนา รักษาสิ่งแวดล้อม คติพจน์ของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดี เป็นผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน ได้แก่ สีเขียวขาว อักษรย่อของโรงเรียน ชว อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ เศรษฐกิจพอเพียง
วิสัยทัศน์โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา ผู้เรียนมีคุณธรรม นำคุณภาพ ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาค่ะ โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา ยินดีและภาคภูมิใจ ที่คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ สามารถพัฒนางานไปสู่ความสำเร็จระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ จนเป็นที่ประจักษ์นำชื่อเสียงมาสู่สถานศึกษาและชุมชน